จะเพื่อนๆมื้อนี้มาเก็บอ่าเชอร์รี่พันธุ์เปรี้ยวเนาะจ้ะ เพิ่นสุกบ่พร้อมกันจ้ะเพื่อนๆน้ำก็ทยอยเก็บแต่ลูกไหนที่เพิ่นช่ำๆนะคะ นี่จ้ะ กับ เหมือนเดิมจ้ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆคนภูเขาไฟเอ่อปลูกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บนำกันจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะถนอมอาหารแบบใด เพื่อนๆมีข้อคิดแล้วก็ มีการแปรรูปอาหารจังใดเขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะนอกจาก กวนทำเป็นแยมแล้วก็ตากแห้งเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆมีหยังเขียนมาใต้คอมเมนต์นะคะ อ๋อจ้ะมีอีกหนึ่งติปด้วยจ้ะเพื่อนๆโดยส่วนตัวเนาะค่ะ อ่า เชออ่าสตรอเบอรี่นะคะ โดยส่วนตัวนะคะถ้าผู้ใดมักเนาะจ้ะเพื่อนๆเอามาตำด้วยจ้ะเด้อถ้า ต้องเก็บแบบให้เพิ่นเขียวๆเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะบ่ต้องเก็บช้ำนะคะ นี่จ้ะประมาณนี้นะคะเอามาตำกินกับกุ้งสดผู้ใดมักกินกุ้งสดนี่ ใส่ได้อยู่ด้วยจ้ะ ไปจ้าไปเก็บนำกันจ้า เพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะมาพร้อมกับตาหน่อยน้อยเนาะจ้ะ สวัสดีสู้ผู้สุขคนเนาะจ้ะกับ เชอร์รี่พันธุ์เปรี้ยวเนาะจ้ะ ปีนี้มีแน่อยู่จ้ะแต่กับบ่ดกนะคะ น้ำจ้ะทยอยเนาะค่ะเนาะ มีแสงแดดเพราะลำไล่นะคะเพื่อนๆ นางงามสตรอเบอรี่จ้ะ เยอรมนีส่งเขาประกวดนะคะ <laughs> คลายเครียดจ้ะเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวเบา ได้คุยกับต้นไม้จ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวน้ำเอากล่อง หลังให้เบิ่งนะคะเก็บ มื้อนี้น่าจะเก็บอ่า เชอร์รี่พันธุ์เปรี้ยว กับสตรอเบอรี่น้ำจ้ะสตรอเบอรี่ก็เห็น มีสุกน้ำจ้ะเพื่อนๆมาจ้า พันธุ์นี้เพิ่นจะบ่ค่อยใหญ่เด้อจ้ะหน่วยเพิ่นนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวนะคะ ที่น้ำเคยเก็บ ปีที่แล้วบ่ได้เก็บจ้ะ สามีพาเก็บทำแยมเนาะจ้ะเนาะคนอยู่นี่เพิ่นมัก มักอ่าสตรอเบอรี่พันธุ์เปรี้ยวนะคะ เก็บมือหนึ่งทายมือหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องบ้านเมือง สามีน้ำเพิ่นบ่ค่อยจะไอ้นี่จ้ะ เพิ่นดูแลแม่นะคะน้ำก็เลยบ่อยากให้เพิ่น ถ้าเราว่างแล้วก็มาได้อยู่จ้ะ จัดยาไว้ให้ให้ให้ยายนะคะ เก็บแบบนี้ง่ายนะคะเพื่อนๆเวลาไปล้างตัดเอาแต่เม็ดมันออกจ้ะ นี่ค่ะ น้ำว่าจะดึงต้องใส่สองมือนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ เก็บยากนะคะเพื่อนๆ แต่ด้วยจ้ะเด้อ กลับมาหนีก่อนจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ เก็บหมองสตรอเบอรี่ตามๆนี่ก่อนจ้ะ เพราะว่าเชอรี่พันเปียวได้น้ำจะ ต้องเอิ้นแฟนมาเก็บซอยแล้วจ้ะ เพิ่นจัดยาแล้วก็เปลี่ยน ถุง ถุงอ่าถุงหนองอนามัยนะคะ ยาน้ำแล้วต้องเปลี่ยนทุกเช้าแล้วก็ถอดให้เพิ่นจ้ะเพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้จ้ะ ดูแลท่านไปจ้ะ สิ่งที่ทำได้เนาะค่ะเนาะ ลูกนี้ทำไม จะเพื่อนๆเดี๋ยวนางขออนุญาตเพื่อนๆเก็บอ่า เชอรี่พันเปียวกันด้วยจ้ะ พี่สิเดใส่สองมือละค่ะ มันจังจะเร็วนะคะเพราะว่ามือนี้ต้องออกไปหา ซื้อแนวกินให้ยาน้ำจ้ะ แต่ละมือบ่อึดดอกค่ะแนวเห็ดเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุทุกคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก็มีเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะที่น้ำถ่ายคลิปลงว่า ต้นกระถินสาวเมืองศรีปลูกจังไดเฮ็ดจังไดเนาะจ๊ะน้ำก็ถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็กลับมาอีกรอบนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศจะเป็นแบบว่า เป็นอ่าฟื้ริงนะคะเพื่อนๆแต่ว่ากะยังหนาวๆอยู่นะคะพอดีน้ำก็เลย ออกมายางเนาะจ้ะเนาะเห็นดอกเพิ่น สวยๆเนาะจ้ะเนาะ ตามจริงนะคะเพื่อนๆกระถินนี่อย่าว่าถ้ามา ถ้าปลูกได้จริงๆนะคะเพื่อนๆขายนี่ เป็นเทพีเงินล้านเลยเด้อจ้ะอยู่เยอรมันนะคะ ตะไคร้คือกันจ้ะเพื่อนๆบ่ว่าจะเป็นผลไม้อหย่างนะคะอยู่นี่ ราคาแพงหมดทุกอย่างจ้ะ นำไปซื้อมากอะที่เขาแกะเม็ดนะจ๊ะ อ่า ประมาณ ห้าสิบห้าสิบกรัมนะคะ ก็ประมาณสามยูโรนะคะ ตอนนี้ของเอียงกับแพงทุกสิ่งทุกอย่างน้ำก็เลย ถึงบอกว่าปลูกผัก เพื่อ ลดค่าใช้ค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นผักไอ้นี่ ตามจริงน้ำบ่ได้ตั้งใจมากเก็บหรอกจ้ะเป็นพลูคาวนะคะ สตรอเบอรี่เนาะจ้ะ พอดีออกมาย่างเล่นจ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่เนาะค่ะเพื่อนๆดูว่าปีนี้ ปีนี้มาสานะคะปกติอ่า จะมาแล้วนะคะจะสุกจะสุกก่อนอ่า ยูไฮเนตเบนะคะปีนี้ราสเบอร์รี่มาหลังจ้ะ อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองทองนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะต้นเพิ่นเนาะค่ะ จะบ่หลายนะคะอันนี้เป็นพันธุ์ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตมีขายทั่วไปจ้ะ สีแดงเนาะจ้ะ ย่างเหรียญย่างหัวก็ได้เก็บกินจ้ะเพื่อนๆได้ผ่อนคลายได้เว้าได้คุยนะคะภาษาอีสาน นี่จ้ะ ลูกนี้ก็เก็บไปโลดจ้ะ เดี๋ยวรออีกให้เพิ่นสุกอีกจังหน่อยก่อนจ้ะจังจะมาเก็บอีกนะคะ นี่จ้ะเพิ่นสุกพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าบ่เก็บกะ นกนะคะมาจิกกินจ้ะ ผลไม้ชนิดนี้ก็ เปรี้ยวๆนะคะแล้วก็เพิ่นจะมีอโรมาของของเป็นเอกลักษณ์นะคะหอมๆเปรี้ยวๆจะบ่ค่อยหวานจ้ะ แล้วแต่คนมักนะคะ บ่ได้ตั้งใจเอาตะกร้ามาเก็บนะคะเพื่อนๆว่าสิมาย่างเบิ่งสวนกะ เห็นแล้วก็อดบ่ได้จ้ะ ผีเสื้อนะคะ เพิ่นมาตอมดอกลาเวนเดอร์จ้ะเพื่อนๆ ปลูกดอกไม้เพื่อจะแบ่งปันกับ สัตว์โลกนะคะ เพิ่นมาดอมดมเอากินมันจ้ะเพื่อนๆ นู่นจ้ะ มุมนั้นเป็นมะเขือเทศอยู่นี่เพิ่นจะปลูกใส่กระถางแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วก็เพิ่นบ่มักแดดปานใดนะคะมะเขือเทศนะ ประมาณนั้นจ้ะ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆนะ มักนะคะ ปกติน้ำลงมาเห็นเพิ่นมาบินอยู่สามสี่ตัวจ้ะ มื้อนี้เห็นอยู่ตัวหนึ่งจ้ะ อ้าวไปแล้ว ไปมุมนั้น ผีเสื้อใจร้าย ดอกไม้ก็ยังรักเธอ ธรรมชาติซอยให้ผ่อนคลายจากเพื่อนๆ ผ่อนคลายกับธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้มี มี มีผีเสื้อมาบินตอมก็ชื่นใจจ้ะ ผีเสื้อเพิ่นบินออกไปแล้วจ้ะ